หลังเจอพายุฝน เราจะพบเจอท้องฟ้าที่สดใสกว่าเดิมเสมอ สวัสดีครับเพื่อนๆของนายจันเจ้า ปัญหาและอุปสรรคเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องเจอ หันมาโฟกัสสิ่งดีๆ แม้เล็กน้อยแต่ละวัน เพื่อเพิ่มพลังจัดการวิกฤตกันนะครับ วันนี้ผมจะมาทำนายดวงดีประจำสัปดาห์ให้กับชาวราศีเมษและลัคนาเมษก็ฟังด้วยได้เลยครับ การทำนายนี้มีผลระหว่างวันที่ สาม ถึง เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สัปดาห์นี้ของชาวเมษคือช่วงเวลาของการตื่นรู้ภายใน ที่จะเปลี่ยนวิธีมองโลกของคุณอย่างลึกซึ้ง ไพ่บอกว่าคุณอาจเผชิญสถานการณ์ที่ทำให้ต้องทบทวนตัวเองอย่างจริงจัง แต่ผลลัพธ์สุดท้ายจะพาคุณไปสู่ความเข้าใจใหม่ในชีวิต ความมั่นคงทางใจ และการหลุดออกจากพันธนาการทางความคิด เป็นสัปดาห์แห่งการปลดล็อกตัวเองเพื่อเริ่มต้นใหม่อย่างสง่างามกว่าเดิม พลังแรกของสัปดาห์มาจากไพ่ Judgement ไพ่แห่งการฟื้นคืน การตื่นรู้ และการตัดสินใจครั้งใหญ่ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าชาวเมษอาจได้เผชิญเหตุการณ์บางอย่าง ที่ทำให้คุณได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น หรือได้รับโอกาสในการแก้ไขสิ่งที่เคยพลาดไว้ในอดีต มันคือการเริ่มต้นใหม่หลังจากผ่านบทเรียนสำคัญ คุณจะรู้ว่าทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นไม่ได้สูญเปล่า เพราะมันกำลังพาคุณไปสู่การเติบโตที่แท้จริง กลางสัปดาห์ไพ่ The Hierophant เข้ามาเสริมพลังแห่งความปัญญา ความเข้าใจ และการยึดมั่นในคุณค่าภายใน ไพ่ใบนี้หมายถึงการได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้ใหญ่หรือคนมีประสบการณ์ คุณอาจพบแนวทางที่มั่นคงมากขึ้นในชีวิต หรือรู้ว่าควรยึดถืออะไรไว้ในใจ เพื่อเป็นหลักให้ตัวเอง ไพ่ยังเตือนให้คุณเปิดใจรับฟังความเห็นที่แตกต่าง และเลือกสิ่งที่สอดคล้องกับศรัทธาของคุณมากที่สุด เมื่อเข้าสู่ปลายสัปดาห์ ไพ่แกบดาบปรากฏขึ้น เพื่อเตือนให้คุณรู้ว่าความกลัวและความไม่มั่นใจบางอย่างในใจคุณกำลังทำให้คุณย่ำอยู่กับที่ ไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายถึงอุปสรรคภายนอก แต่คือกำแพงที่คุณสร้างขึ้นเองในใจ บางครั้งเราก็กลัวสิ่งที่ยังไม่เกิด จนลืมไปว่าตัวเองมีพลังมากพอที่จะเดินออกจากความกลัวนั้นได้ ไพ่ใบนี้บอกว่าถึงเวลาปลดปล่อยตัวเองจากความคิดจำกัด และมองโลกด้วยสายตาใหม่ที่อ่อนโยนกว่าที่เคย เมื่อรวมพลังของไพ่ทั้งสามใบ Judgement The Hierophant และ แปด ดาบ ไพ่ชุดนี้กำลังบอกกับชาวเมษว่า คุณกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญของการตื่นรู้ทางจิตใจ สิ่งที่เคยปิดกั้นกำลังจะถูกเปิดออก คุณจะเริ่มเข้าใจว่าความสงบและอิสรภาพไม่ได้อยู่ที่ภายนอก แต่อยู่ในใจของคุณเอง ไพ่ยังย้ำว่าท้องฟ้าหลังพายุกำลังจะกลับมาสดใสจริงๆ และคุณคือคนที่พร้อมจะก้าวออกไปด้วยหัวใจที่มั่นคงและเบา ฝากติดตาม กดถูกใจ ส่งพลังงานดีๆให้คนข้างๆ หรือคอมเมนต์เล่าเรื่องราวดีๆของเพื่อนๆไว้นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมรับพลังงานดีๆจากนายจันเจ้าไว้ด้วยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ถามถึงการทำนายแบบส่วนตัว เร็วๆนี้จะเปิดรับแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มอบให้กันมาเยอะมากครับ และพบกันครับ